พี่ครีมลูกค้าโทรศัพท์มาซ่อมครับ
โอ้โห จอแตกแบบนี้เลย จอแตกแบบนี้นะครับ น่าจะตกมาแรงอยู่นะ เดี๋ยวพี่แกะเช็คก่อนนะว่ามีอะไรเสียหายบ้างหรือเปล่า เพราะว่ายังเช็คเครื่องไม่ได้เลย ตัวนี้นะครับก็จะทำการ test ตัวจอใหม่ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการ test ตัวจอใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ test ใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ เป็นกล้องนะครับ ก็ยังทำงานปกตินะครับผม จอก็ทัชใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้จะ True Tone ยังไม่ทำงานนะครับ จะมีเครื่อง read ค่าจอนะครับ เพื่อที่จะให้ True Tone กลับมาทำงานนะครับผม เดี๋ยวทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ประกอบตัวเครื่องได้เลยครับ นี่นะครับก็จะเป็นเครื่อง JC นะครับ read ตัวค่า EPROM นะครับ เพื่อที่จะให้ True Tone ทำงานนะครับ ใส่จอเดิมก่อนนะครับผม ทำการ read นะครับ ก็จะขึ้นค่ามานะครับ แล้วก็จอใหม่นะครับ แล้วทำการกดเขียนเข้าไปนะครับ รอจนเครื่องเขียนเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะทำการย้ายชุดลำโพงนะครับ ไปใส่จอใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับทางร้านก็จะทำการเก็บตัวซีลเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ติดซีลใหม่ให้ลูกค้านะครับผม โอเค ก็ทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นจอใหม่นะครับผม ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอ iPhone 11 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ test การใช้งานนะครับ ในส่วนตัว True Tone นะครับ ก็กลับมาทำงานได้ปกตินะครับ ทางร้านนะครับมีบริการเปลี่ยนจอนะครับ iPhone iPad ทุกรุ่นนะครับ ลูกค้าสามารถ ส่งเครื่องมาซ่อมหรือว่าเข้ามาใช้บริการหน้าร้านได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ